Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับตัวละครฝั่ง Attacker ซึ่งมีชื่อว่า Zero นะครับ ก็ Zero เนี่ยจะมีอุปกรณ์หรือว่าปืนอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยเอาที่นี่ก่อนเดี๋ยวไปดูตัวละครเนี่ย ถ้าทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าคุ้นอุปกรณ์ที่อยู่บนหัวของ Zero เนี่ย ก็บอกได้เลยนะว่าเขาคือตัวละครมาจากเกมที่มีชื่อว่า splintercell นะครับซึ่งอะไรอะซึ่งชื่อจริงของ Zero เนี่ยจะมีชื่อว่า Samuel Fisher นะครับหรือว่า samfisher นั่นเองครับก็เป็นตัวละครจาก splintercell นะครับที่เข้ามามีบทบาทใน year ที่ 5 ซีซั่นที่ 3 นะครับก็เป็นช่วงของกีฬาสีของ Rainbow Six พอดีนะครับก็อันนี้คร่าวๆที่ผมจำได้นะแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวข้ามเกมมานะไม่เคยข้ามเกมเพราะว่าไอ้ Rainbow Six กับไอ้ คือจักรวาล Ubisoft เนี่ยมันเชื่อมกันหมดนะครับก็เกือบจะหมดนะโดยที่มันสามารถเอาตัวละครมาใส่ก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้เลยนะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวละครของ Zero นะครับหรือว่า samfisher ก็ไปในส่วนของอุปกรณ์ gadget กันเลยดีกว่าส่วน gadget ของ Zero เนี่ยจะมีชื่อว่า Argus Launcher นะครับมันคืออุปกรณ์ที่สามารถยิงกล้องนะครับไปตรงไหนก็ได้ของ map ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ สามารถกดดูได้นะครับแต่ว่ากล้องเนี่ยในภายในกล้องเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะภาพจะเป็นสีออกเขียวๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ยิงอุปกรณ์อะไรก็ได้เล็กๆหรือว่ายิงศัตรูก็ได้นะครับแต่ damage มันจะค่อนข้างจะน้อยนะประมาณ 3 หรือ 1 หรือ 5เนี่ยผมจำไม่ได้นะแต่มันน้อยมากนะแต่สามารถ recharge ได้นะและอีกอย่างคือกล้องของ Zero เนี่ยสามารถยิงทะลุกำแพงแล้วก็สามารถทำให้กล้องเนี่ยมุดไปดูอีกฝั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าไอ้กล้อง Zero เนี่ยใน Argus Launcher เนี่ย มันใช้ยังไงในการคลิปการใช้กล้องของ Argus Launcher นะเดี๋ยวผมจะตัดไปในส่วนของการใช้นะโอเคอันนี้นะสำหรับการจับปืน Zero เนี่ยเห็นไหมว่าปืนพกอ่ะมันจับแบบ unique เลยนะเนี่ยมันจะเอียงข้างนิดนึง นี่มันจะจับอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครทุกตัวมันจับอย่างนี้หรือเปล่านะปืนน็อกมันจับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า Zero เนี่ยมันจับงี้นะเพราะว่ามันเท่ดีผมอาจจะไม่ได้สังเกตตัวอื่นนะ นี่และอีกอย่างคือมีด Zero เนี่ยมันจะเป็นมีดแบบ คุณเคยเห็นมีดในเคาน์เตอร์ไหมมีดที่มันเป็นมีดเคียวอะเรียกไงวะมีดแบบ เนี่ย มันจะเป็นมีดแบบว่าของ Zero นะครับ อ่ะมาถึงอย่างแรกนะครับ Argus Launcher เนี่ยหน้าตามันจะเป็นปืนลักษณะอย่างนี้ครับก็สามารถกดเล็งได้นะเพื่อเป็นการ ยิงไปในฉากนะครับก็ เดี๋ยวผมจะยิงอันแรกให้ดูนะนี่จะยิงงี้ นี่มันจะเสียงเป็นอย่างนี้นะมันจะจิก นี่นะครับเหมือนที่ผมบอกนะว่ากล้อง Zero เนี่ยมันจะออกเป็น map มันจะเป็นสีเขียวนะในภาพมันจะเป็นสีเขียวนะถ้าในมุมของโดรนเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็นกล้องของ Zero จะเป็นสีอย่างนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างคือกล้องของ Zero เนี่ยยิงได้นะครับยิงเห็นตรงข้างล่างเป็น1ช็อตไหมเนี่ยยิงนี้ได้ สามารถยิงได้ครับแล้วก็ recharge ได้เรื่อย แต่ว่าตอน Zero มาแรกเนี่ย คือยิงครั้งเดียวซึบ ยิงครั้งเดียวเสร็จเนี่ยแม่งทำที่อะไรไม่ได้ต่อเลยนะครับแม่งเป็นแค่กล้องโง่ๆเฉยๆ <laughs> ก็ damage ประมาณ 5 นะครับ แล้วก็ trick สำหรับผมนะ คือการที่ผมเนี่ยชอบยิงกล้องฉากทิ้งนะครับ แล้วก็ยิงปัก ไปแทนกล้องนะครับอ้าวเฮียแม่งเด้งอีก ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาของการใช้อากัสนะครับ ก็ เราจะเห็นได้ว่า เราจะเห็นนี่จะเห็นความแตกต่างไหมคือถ้าเรา มันจะมีมุมที่เป็นมุมแบบว่าไม่สามารถทะลุได้อย่างแบบหินอย่างนี้ใช่ไหม เห็น cursor ไอเป้าไหมตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นขีดข้างล่างขีดเดียว แต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยจะเพิ่มมาขีดหนึ่งนะครับข้างบนก็แปลว่า กำแพงเนี่ยสามารถที่จะเอากล้องอากัสเนี่ยมุดได้นะครับ นี่หน้าตาอากัสเป็นอย่างนี้นะ ดำๆนิดนึง นี่ ตอนแรกเราจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าอยากจะมุดเนี่ยเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งก็ทำการกด space bar มันก็จะมุดไปอีกฝั่งหนึ่ง มุดไปฝั่งแล้วนะครับ มุดได้เลยนะ กดกลับมาอีกฝั่งก็ได้นะ switch side ได้นะครับ นี่กลับมาแล้ว เห็นไหม และอย่างคือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบยิงกล้องอัดตรง มันยิงอัด reinforce ได้นะ แล้วก็อีกอย่างคือคนเนี่ยชอบยิงอัดโดยที่ไม่ดูนะว่า ไอฝั่งนี้เนี่ยมุมนี้เนี่ยแม่งมุดได้
15 seconds left.
หรือเปล่า ก็ เอาไปลองใช้ก็ได้นะสำหรับตัว Zero นะ ส่วน
10 seconds remaining.
ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็มีไอเยเกอร์วาไมนะครับ แล้ว ก็
5 seconds left.
ยิงทิ้งได้เลยนะ ส่วนกล้องของ Zero เนี่ยยิง ทิ้งได้เลยนะครับเอาเมื่อกี้เนี่ยเวลามันหมดไวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอย่างหนึ่งคือการที่ใช้กล้อง Zero เนี่ยไม่ใช่แค่reinforce กับ soft wall ธรรมดานะครับ พื้นก็มุดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู นี่คือผนังนะ นี่คือพื้น แต่ต้องเป็นพื้นไม้ที่ข้างล่างมีเป็นพื้นไม้นั่นแหละ ที่สามารถ ลงไปข้างล่างได้นี่ ก็มุดได้เลยนะครับ มุดลงไปแล้ว เนี่ยมุดลงไปแล้ว นี่นะครับ มุดไปแล้ว แค่นี้แหละไอเชี่ยใครกูนี่หว่า ก็สำหรับการยิงของไอ Zero เนี่ย ผมแนะนำว่า ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะให้เพื่อนเนี่ยมีมุมเล่นได้เยอะนะครับ ก็ไปยิงอย่างห้องโถงอย่างนี้ใช่ไหมยิงไว้สักมุมนึง ไกลๆเลย เนี่ยอย่างเงี้ยจะได้เปรียบกว่านะครับ แล้วก็ถ้าอยากแบบดูห้องอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามีคนอยู่ในห้องเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำให้ยิงจากข้างล่างมาก่อนนะครับ เนี่ย อ้าวทำไมมุดไม่ได้วะ อ๋อติดเหล็กแม่งเลย นี่นะครับ นี่คือข้อเสียนะ การที่ นี่แหละคือการใช้ที่ผิดพลาด ไม่ใช่ผิดพลาด มันคือ การรีบใช้ Zero นะ โดยที่เราไม่ดูว่าไอในกล้องเห็นไหมเนี่ย นี่ดูทางขวานะ นี่ เห็นใน cursor กล้องไหม นี่ใน holo กล้องเห็นป่ะ นี่ คือเราไม่จำเป็นต้องดูตรงกลางก็ได้นะ ดูแค่ตรงกล้องเนี่ยมันสามารถมุดได้ไหม ถ้ามุดได้ก็ยิงได้เลย นี่นะก็เอาไว้ดูนะในห้องว่ามีใครอยู่ในห้องบ้างก็ยิงได้เลย ปิ้ว ส่วนนี้ก็ ทิ้งไปนะครับ มันกระจอก ก็ สำหรับการเคาน์เตอร์เนี่ยผมพูดไปอันที่แล้วนะครับมีเยเกอร์ วาไมซึ่งสามารถ เยเกอร์นี่คือยิงทิ้งไปเลยวาไมนี่มันดูดแต่มันก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็การยิงปกติคือถ้า ถ้าอยากรู้ว่ากล้อง Zero อยู่ตรงไหนเนี่ยไฟมันจะเด่นมากๆนะครับมันจะเด่นที่สุดใน ผนังห้องแล้วก็ผนังกำแพงตรงพื้นดูให้ดีๆนะไฟมันจะสว่างสุดๆเลยนะของ Zero ก็ มีประมาณนี้สำหรับ Argus Launcher นะครับก็กลับไปในส่วนของปืนกันได้เลยต่อมาเป็นปืนของ Zero เนี่ย Zero เนี่ยจะมีปืนกล2กระบอกเลยนะครับก็จะเป็น SC 3000K นะเป็น Assault Rifle ที่ค่อนข้างจะ นิ่งโคตรๆนะครับแล้วก็เสียงปืนเนี่ยค่อนข้างจะดีและอีกอย่างคือมันเป็นปืนโดยเฉพาะของ Zero นะครับมันไม่มีปืนอื่นไม่ใช่ไม่มีปืนอื่นคือปืนนี้เป็นปืนเฉพาะของ Zero เลยนะเพราะว่าผมไม่เห็นตัวละครอื่นมันใช้เลยนะอาจจะเป็นปืนใหม่ด้วยก็ได้ ไม่แน่ใจว่าภายหลังเนี่ยอาจจะมีเพิ่มในส่วนของปืนนี้มาเป็นส่วนของ Attack Defender หรือเปล่าแต่ก็ ปืนมันเท่นะไปลองใช้กันได้นะสำหรับตัวละคร Zero แล้วก็ปืนเนี่ยนิ่งมากๆนะครับใส่ suppressor ทำให้คุณสามารถกลายเป็น splintercell โดยสมบูรณ์ได้นะมันเป็นอะไรที่เท่มากเอาไปลองดูก็ได้นะปืนนี้
Loading new mag. Cam on. Argus deployed.
The defuser is no longer in your possession.
Claymore mine is ready. Reloading.
The defuser has been secured.
You can't hide. Argus set.
You have dropped the defuser. Op 4 last stop standing.
Reloading.
The defuser is now secured. Seconds left.
ต่อไปเป็นปืนกลอีกกระบอกจะเป็น MP7 นะปืนเดียวกันกับของบัณฑิตแต่เพิ่มเติมคือมี ACOG มีแค่นี้แหละมันนิ่งอยู่แล้วนะปืนนี้
One OpFor remaining.
We're good. Argus in place.
Secure the container. Hostile activity. Neutralize. Op 4.
Loading new magazine. Drone up.
Op 4 last stop standing. Op 4.
ในส่วนของปืนพกนะปืนพกเนี่ยจะมีเป็น 5.7 USD นะเป็นปืนพก อันเดียวกันกับของน็อกนะเพราะว่ามันเป็นหน่วยเดียวกันหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าถือของ Zero เนี่ยมันถือแบบ unique นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า Zero เนี่ยมันถือ unique ยังไงก็ เดี๋ยวไปดูในตัวของ Argus Launcher แล้วกันต่อไปจะเป็นกอซิกนะซึ่ง ผมไม่ใช่แล้วนะปืนนี้มัน ไม่มีเหี้ยอะไรเลยยิงนัดเดียวแล้วก็ไม่ใช่เลยนะครับต่อไปเป็นส่วนของ gadget อันที่3นะก็จะเป็นHeartbeat Charge แล้วก็จะเป็น Claymore ซึ่ง แต่ก่อนเนี่ย Zero เนี่ยตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยผมทันอยู่นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าชอบตัวละครนี้มากมันมีระเบิดมือนะ Zero มันมีระเบิดมือนะถ้าจำไม่ผิดคือ มันให้ระเบิดมือไว้ด้วยก่อนจะเปลี่ยนเป็นไอ้ Heartbeat หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้นะมันเอาระเบิดมือออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรทั้งอย่างนี่แหละก็ไปลองดูก็ได้นะสำหรับสายเนียนๆเข้ากับ Heartbeat ซ้ายยิง ระวังหลังก็เอา Claymore ไปมีแค่นี้แหละก่อนจบตัวละครของ Zero เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาดูตัวละครต่อจาก Zero นะครับว่าจะเป็นตัวละครอะไรโดยที่หลังจากตัวละครของ Zero เข้ามาเนี่ยตัวละครมันจะเลิกเป็นเซตไปแล้วนะครับอย่าง เขาจะใช้การสลับเป็น Attacker กับ Defender นะเพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำกันและก็จะได้มีตัวละครเล่นมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าตัวละครต่อจาก Zero เนี่ยจะมีตัวอะไรก็ไปดูกันตัวละครต่อจาก Zero เนี่ยจะมีชื่อว่าอารุณีนะครับซึ่งถ้าคุณคุ้นชื่อก็เดี๋ยวมาต่อในตอนหน้านะครับว่าทำไมคุณถึงอ่านแล้วมันคุ้นชื่อจังก็ เดี๋ยวไว้มาดูในตอนหน้ากันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามชมพร้อมกันได้เลยมาถึงช่วงสรุปของ Zero เนี่ย Zero เนี่ยมันคือให้ anti gadget เพราะว่า ไออุปกรณ์อากัสเนี่ยมันสามารถยิงทำลาย gadget ศัตรูทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็ recharge ใหม่ได้เรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหมดเวลานะแล้วก็เป็น Intel ก็คือ อากัสเนี่ยส่องยิงเข้าไปใน site แล้วก็สามารถดูตัวละครในนั้นได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณแบบว่าไม่เห็นตัวละครในนั้นก็สลับมุมกล้องมาอีกมุมหนึ่งนั่นแหละ คือตัวละคร Intel แล้วก็ ผมเล่นเนี่ยมันนับเป็น Crowd Control ได้ไหมเพราะว่ากล้องอากัสน่ะมัน control ทั้ง map ได้เลยนะ ถ้าคุณยิงแบบมุมกว้างๆอ่ะแม่งมองเห็นทั้ง map ได้เลยนะ ก็ไม่รู้สิผมชอบเล่นไปเดี่ยวมากกว่า เพราะว่า ผมชอบไปยิงกล้องเล่นให้เพื่อนดูนะครับว่า ในฉากเนี่ยมันมีศัตรูที่อยู่ตรงไหนบ้าง ผมจะไปทิ้งกล้องอากัสไว้ตามฉากนะ อย่างแบบ ชั้น2เนี่ยผมจะทิ้งไว้นะ หรือว่ามุมที่เขาจะไม่ค่อยเข้าอ่ะอย่างเพื่อนเราไม่ค่อยเข้ามุมเนี้ยผมก็จะไปทิ้งกล้องไว้เพื่อ เป็นที่ระวังหลังไว้ดีกว่า เออประมาณนี้ดีกว่า ก็ตัวละคร Zero เนี่ยมันเล่นไม่ยากนะครับสำหรับผู้เล่นก็เอาไปเล่นได้นะ มันคือ Valkyrie เวอร์ชันที่เอากล้องยิงได้แล้วก็มุดไปอีกฝั่งได้นะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะสำหรับตัวละคร Zero ก็วันนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วย และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ถ้าใจดีก็อย่าลืม donate มาให้เป็นค่าโกโก้ได้เหมือนกัน จริงๆผมจะลงคลิปวันนี้แหละตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ามันเหนื่อยนะก็เลยไม่อยากทำอะไร ก็นอน <laughs> ก็ถ้าไวสุดก็น่าจะเป็น ปุ๊บปั๊บตอนไหนก็ลงได้เลยนะครับ อาจจะเป็นตอนเที่ยงคืนตี 2ตี 3แล้วก็แล้วแต่ผมจะทำนะ ก็กลับมาเจอกันในสอนเล่นอรุณีในตอนหน้าว่าจะเป็นอะไรก็แล้วเจอกันในตอนหน้าสำหรับการสอนเล่นอรุณีนะครับสำหรับวันนี้ก็บุ๊ยบุยบ๊ายบาย